ดีค่ะ บ้านเดี่ยวนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ บ้านมือสองเน้นตามสภาพนะคะ ในราคา หกแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ตั้งอยู่ในชุมชนนะคะ ด้านหน้านี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะคะ ถนนคอนกรีตในชุมชนค่ะ ก็จะกว้างน้อยไปนิดนะคะ ก็ลักษณะตามรูปนะคะ เน้นตามสภาพค่ะ หกแสนห้าหมื่น บาท บ้านเดี่ยวบ้านสนุ่ม หมู่หก ตำบลท่าหลวง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องรับแขก และจอดรถได้สองคันนะคะ สนใจนัดชมแปลงจริงกันได้ละค่ะ แต่ว่าให้นัดหมายล่วงหน้ากันก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่ายค่ะ JK โน๊ะเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเราไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ในวันนี้ต้องลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง JK โน๊ะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ